เคยเป็นไหมเห็นกราฟวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วใจสั่นรัวๆ เหมือนตอนสารภาพรักครั้งแรก หรือพอขาดทุนทีก็แทบอยากจะขายบ้านขายรถ นี่แหละครับเพื่อนๆ อาการเทรดเดอร์คลั่งที่ใครๆก็เป็นกัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงจิตวิทยาการเทรด หรือที่หลายคนเรียกว่าเกมในเกม เพราะการเทรดเนี่ยมันไม่ได้แข่งกันแค่ตัวเลข แต่แข่งกันที่ใจล้วนๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ตลาดหุ้นเหมือนสนามรบที่มองไม่เห็น ใครคุมสติได้ดีกว่า คนนั้นแหละคือผู้ชนะ แล้วไอ้ตัวการที่ทำให้เราเสียสติเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยคือ ความกลัว กลัวว่าจะขาดทุน กลัวว่าจะพลาดโอกาส กลัวไปหมดทุกอย่าง ไอ้ความกลัวนี่แหละที่ทำให้เราตัดสินใจพลาด ซื้อตอนที่ควรขาย ขายตอนที่ควรถือ เคยเป็นไหม เห็นคนอื่นกำไรแล้วรีบตาม ทั้งๆที่ไม่มีความรู้ สุดท้ายก็ติดดอย ต่อมาคือความโลภ เห็นคนอื่นรวยเร็วๆ ก็อยากรวยบ้าง ลงทุนแบบไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง กะจะรวยทางลัด สุดท้ายก็เจ็บหนักกว่าเดิม ความโลภเหมือนยาเสพติด ยิ่งได้ยิ่งอยากได้ ผมบอกเลยว่าอันตรายกว่าที่คุณคิด แล้วเราจะรับมือกับความกลัวและความโลภยังไง คำตอบคือสติ ต้องมีสติทุกครั้งที่ตัดสินใจ ต้องวิเคราะห์ข้อมูลให้รอบด้าน อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ ต้องมีแผนการเทรดที่ชัดเจน แล้วทำตามแผนอย่างเคร่งครัด วินัยสำคัญกว่าพรสวรรค์เสมอ คนที่เก่งอาจจะทำกำไรได้เยอะ แต่คนที่วินัยดีจะรักษากำไรไว้ได้นานกว่า จำไว้ว่าการเทรดคือมาราธอน ไม่ใช่วิ่งผล สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากวลีเด็ดไว้ให้ทุกคน ใจเย็นเป็นน้ำแข็ง กล้าหาญดั่งสิงโต ฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง ควบคุมอารมณ์ให้ได้ แล้วคุณจะกลายเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเคล็ดลับการควบคุมจิตใจในการเทรด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า